สวัสดีครับอีสานคึดฮอดครับ โอ้ยนะครับวิกฤตโควิดแต่ละคนแต่ละหม่องแต่ละบ่อนนะครับทุกข์ยากลำบาก ทุกข์ยากบากหมอง จักสิเบียนหยังครับช่วงนี้ไปไสก็บ่ได้นะครับ อ่าร้านค้าร้านรวงหยังปิดเบิดสุหม่องสุบ่อนนะครับแต่ว่า ร้านกับข้าวกับน้ำก็ยังอยู่ นะครับวันนี้สิพาพี่น้องมา เก็บบักแฟงครับ <laughs> เก็บบักแฟง <laughs> ได้ขายก็ขายนะครับ อ่า พี่น้องมาเอาไปต้มใส่ไก่ก็มาเอา <laughs> หลายหม่องหลายบ่อนนะครับที่ตกงานหยุดงาน หยุดงานแล้วก็ได้ บางคนก็มาบ้าน มาบ้านแบบเมื่อนี้แนวเสียได้ไหมเนี่ยพอมาบ้านแล้วก็ อ่า บ่มีงานนะครับ นี่ครับบักแฟง บักแฟงเดี๋ยวเก็บบักแฟงครับพาพี่น้องมาเก็บบักแฟงนะครับ ปลูกหลายเติบอยู่เด้ ปลูกหลายแล้วมันก็เกิดหลายแล้วบัดนี้มัน ว่าไงคือ ปลูกแล้วจักที่ไปขายใส่แต่นี่ ว่างี้หมอดีขาย ตัดแล้วก็มีนะครับ นี่ครับหน่วยขนาดนี้หน่วยบักแฟง แกงใส่ไก่ ผู้ใดอยากได้ก็ไปแกงใส่ไก่ แวะมาเอาพี่น้องครับ หลายหม่องหลายบอนโอ้หลาย คือตัดไว้ก็มีตัดไว้แล้วก็มี แฟงหน่อยบอกแฟงไง โอ้หน่อยนี่มาโพดมาโพดเถอะ เดี๋ยวมาตัดพี่น้องมาตัด ตัดน้ำกัน นะครับหน่วยใหญ่นะครับเบิ่งหน่วยบักแฟง เฮ้ยล่ะ นี่ครับหน่วยบักแฟงผมนะครับ ใหญ่ เบิ้งครับพี่น้องครับเบิ้งเอา หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่ แต่ว่ากะ ทั้งเก็บเนี่ยทั้ง ขายเนี่ยพี่น้องอยากได้ก็มาเอาไปกินเนี่ย หลายหม่องหลายบ่อนนะครับแบมา พอตะตัดแล้วก็สิไปล้างนะครับไปล้างเพราะว่าหยังเพราะว่าบักแฟงมันต้องล้างให้ผิวมันเรียบ มัน งามๆจะหน่อยเวลาเขาไป อ่าพี่น้องมาเอาพี่น้องก็สิ ไป หน่อยหน่อยๆก็มี นี่ครับ นี่ฟองงาม ฟองงามครับ เท่านี้ล่ะแกงใส่ไก่ไก่ตีนะแซ่บครับแกงโดนๆ <laughs> แกงใส่ไก่ตี เบิ่งฟังพี่ครับนี่ ก็หลายอยู่ด้วยครับพี่น้องนะครับหลาย เบิ่งเปียง เบิ่งหน่วยมัน <laughs> โอ้ หน่วย หมกแฟงมีแต่หน่วยงาม นะครับได้หลายเติบแล้ว เบิ่งเอาพี่น้อง ดอกแฟงมันจะดูงามครับ พี่น้องมาแวะมาเอาเพื่อ พี่น้องแวะมาเอาก็จะได้เอาไปกินหน่วยหน่อยเนาะตะปอแต่แปะนะครับ หน่วยใหญ่ นะครับใส่ถังใส่คุไว้นะครับ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวพาไปพี่น้องไปตัดนะครับ มันต้องเอากรรไกรพี่น้องนะครับกรรไกรตัด นะครับมันก็อยู่เลียนจังทีละ พี่น้องเบิ่งเอานะครับหน่วยบักไง หน่วยบักไงก็ต้องใส่กรรไกรตัดนะครับ ตัด ตัดขวน ปั๊บเรียบร้อย ใหญ่ครับ ผมตัดไว้ก็มีครับพี่น้องนะครับตัด ขวงลางงางไว้ก็มี ตัดไว้ ตั้งแต่เช้าละตัดทิ้งไว้ เพื่อจะได้เก็บง่ายๆนะครับ ตัดขวงลางงางอย่างเดียวละ เบิ่งเอาพี่น้องนะครับแฟง มาแฟงมาแฟงโอ้ยหลายครับ เอาไปขายไปวะเนี่ย มาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้บักแฟง อืมอ๋อ ตัดไว้ตั้งแต่เช้าแล้วครับแต่ว่าวันนั้นเก็บก็เลยสิมาพี่น้องมาเก็บน้ำกัน คุณ อากลากอยู่พุ่น นี่จะหน่วยงาม ถึงเปียงหน่วยบักแฟง จะหน่วยงามพี่น้องครับเก็บมาแล้วเราก็ต้องล้างนะครับเอามาล้างแล้วก็เฮ็ดเห็นเปลือกมันงามๆนะครับ มาล้างดีๆกับก่อนเฮาสิล้างเฮาก็ เฮาก็เอาถุงมือใส่สะก่อนนะครับเพื่อที่ลูบพวกอ่า พวกขนนะครับขนของบักแฟงนี่ออก พวกขนพวกหยังออกนะครับใส่ถุงมือมันถือว่าได้ปักมือนะครับ
พวกยาง
พวกยางพวกหยังของบักแฟงมันจะมียางด้วยนะครับยางขึ้น
ยางดำ
น้ำ ดำๆนะครับขึ้นน้ำตัวมันโอ้ยถุงมือก็ได้ จนปูก็แห้งแล้วพี่น้องเอ้ย ถูกยากปากหมองหน้าดำกินมันบกแต่บ่กินหมกมันหน้าบ่ดำเนาะป่านนี้ เบิ่งพี่น้องเบิ่งเอา อ่าบักแฟงนี่ก็คือออกสู่มือของผมนี่ นะครับพวกมันนี่ต้องเก็บมากองไว้ซะก่อน คือต้องล้างซะก่อนนะครับล้างทำความสะอาดเปลือกให้มันเปลือกมันงามนะครับ เปลือกบักแฟงมันงาม เพื่อที่พี่น้องที่มาเอาเพื่อที่เห็นแล้วมันงามมันก็สิบ่ มันก็สะอาดหูสะอาดตาว่าง่ายแต่ไป แต่ว่าต้องใส่ถุงมือ เพราะนั้นเบิดนี่ พี่ยังอีกอันหนึงพี่ อายบ่ค่อย พี่ โอ้ยเอหลีเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเพิ่นแวะมาเอาเพิ่นก็ เห็นเปลือกงามๆมันก็ดี เบิ่งแล้วมันสะอาดตานะสะอาดหูสะอาดตาดีนะ เก็บซุมื้อเด้นี่ มื้ออื่นก็สิเก็บอีกนะครับ พี่น้องกินบักแพงต้านโควิดเด้อโอ้โห มันมีอยู่ที่บักแพงต้านโควิด แต่พยายาม อย่าให้เปลือกมันซ้ำนะครับมันถือว่างาม เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งบักแฟงกันหน่วย แกงใส่ไก่ตีนี่คักหลาย มาเด้อเสียโกเด้อเสียโกเอ้ย แกงบักแฟงใส่ไก่ตี นะครับต้องล่างเอา เอา ขนเอาอย่างมันออกนะครับเพื่อเสียมันผิวมันสวยล่างนี่คือต้องเอานี่ลูบออกนะครับเอา ถุงมือนี่ลูบลูบดีๆลูบขนลูบเปลือกมันออกนะครับลูบเพื่อความสวยงามนะครับ นี่เป็นลักษณะที่นะครับลักษณะที่ เป็นความสวยงามของหมักแฟง หลังจากนั้นเขาก็มาเลี้ยงไว้ ลูบนะครับลูบที่มันเป็นเอ่อ ยางเป็นหยางออกมานะครับลูบ ลูบของงามให้ผิวมันงามนะครับ ให้ผิวสวย ผิวสวยผิวงาม นะครับลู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 บ ลูบขวนพร้อมนะครับ หลังจากนั้นก็มาเลี้ยงไว้ นะครับ นะครับลูบแบบนี้เลยครับลูบออกเลย นะครับหมายถึงว่าเขาล่างออกนะครับล่างไอ้ที่มัน เป็นขนเป็นหยางในตัวแฟงเนี่ยออก นะครับลูบมันไว้ลูบออกมาเลย นี่ยังขนมันนี่ลูบออก ดำดำเดิมๆเนี่ยลูบออกเพื่อ เพื่อลูบออกแล้วมันสีงามดีพี่น้องนะครับนี่โคตรดำๆมัน ลูบออก มันใช้เวลาในจะน้อยอยู่ เนี่ยลูกดำๆมันนี่ออกนะครับลูบออก ผิวมันก็สีหนานี่จะน้อยอยู่ดอกพี่น้องนะครับว่าต้องย่านร้านที่ตลอดออกเลย เนี่ย ลูบออกลูบออก เป็นความสวยงาม บางคนก็ใส่สั้นไล่มันนี่เหลี่ยมมองๆหมดเด้ อันนี้ก็ใส่คือกัน เพื่ออย่างเพื่อความสวยงามของเปลือกนะครับให้บ่ให้เปลือกมัน อันนี้นะครับ ลูบไป ลูบไปเรื่อยๆแล้วก็มาเรียงกันไปนะครับ เก็บทุกมือเลยครับบอกแพงผม ไว้แวจะได้มาเอาไปกินครับ แกงกับต้มไก่กับมาเอา นะครับ พี่น้องอยู่ในบ้านก็ได้ อาจารย์ไม่ก็เอาดอกอาจารย์ไม่เราปลูกเพื่อน นี่ถ้าเราติบอกผมเดี๋ยวไปเอามากิน นะครับ นะครับเพื่อความสวยงาม ไว้ง่ายคือเปลือกแล้วมันสีงามอ่ารูปบอกแล้วมันสีงามนะครับมันสีเฮ็ดให้เหลี่ยมมองๆอยู่เนี่ย สังเกต หลังจากนั้นเขาจังไป เอาใส่ถุง แต่เพิ่นสิซื้อเอาใส่ถุงถ้าเพิ่นบ่ซื้อก็แล้วไป แล้วนะครับนี่คือบักแฟงนะครับบักแฟงที่ผมปลูกไว้นะครับเก็บซุมื้อนี่พี่น้องนะครับเก็บซุมื้อ ถ้าบ่เก็บมันก็สิหน่วยใหญ่เกินมันสิ มันสิแก่นะมันสิออกเหลืองๆจังซี่หน่วยจังซี่ มันสิออกเหลืองๆมันสิบ่งามนะครับ ออกมนๆนะครับมันสิบ่ค่อยงาม นี่ครับอ่าก็มีหน่วยหน่อยหน่วยใหญ่สลับสลับปนเปกันไปนะครับ มื้อนี้ก็ถือว่าได้หลายถุงบ่ได้อยู่ประมาณจักสี่ถุงนะครับ สี่ถุง อ่ามือละสี่ถุงสี่ถุงนะครับเพราะว่าต้องเก็บซุมือนะครับเพราะว่าเพราะว่าถ้ามันแก่แล้วมันจะบ่งามนะครับบักแฟง นะครับ อ่าโลละห้าบาท โลละห้าบาทแต่เล็กตัวสัตว์ว่าพี่น้องโอ้ยหัวตามจะลมจิตใจโลละห้าบาทเดี๋ยวมาสั่งเบิ่งหน่อยนี่มันจะได้จักขีด เป๊ะนะครับ เขาก็จะเอาบักแฟง หน่วยนี่ มาสั่งเบิ่ง มันจะได้ <laughs> อืม ห้าบาทครับ <laughs> หมกแป้งด้วยนี่ห้าบาทครับนี่ครับโลหนึ่ง อยู่ประมาณโลหนึ่งพอดี ห้าบาท นะครับห้าบาท หน่วยนี่ห้าบาทที่พี่น้อง เป็นตะลุ่ยบ่ค่อย นะครับห้าบาทห้าบาทเท่านั้นโอ้ยเนาะตอนนี้ต้นซาดอยู่ ขายพี่น้องทั้งเทียพี่น้องว่าเอาไก่เป็นสามบาทสามบาทด้วยนี่สามบาท นะแต่ขายช่วงตลาดเพิ่นมารับเอาก็คือห้าบาทนะครับนี่หน่วยนี่ หนึ่งลูกห้าบาทโอ้เป็นตะลำตะลุยตะคอยไหม ขอบคุณสุหมอสุบอนนะครับขอบคุณพี่น้องฟองไปบ้านเฮานะครับที่มาเป็นกำลังใจนะครับช่วงนี้โรคโควิดกำลังระบาดรักษาเจ้าของดูแลเจ้าของดีๆเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เปลี่ยนก็อย่าไปแปะหมู่เปลี่ยนหมู่นะครับก็สิไปเปลี่ยนก็ไปเปลี่ยนพุ่นละทั้งกรุงเทพพุ่นละซุ่มในรัฐสภาพุ่นละ โอ้ยเนาะหาหม่องติดคุกได้ก่อยก็ได้เอานะครับขอบคุณทุกท่านนะครับส่งความสุขกับพี่น้องนะครับช่วงนี้รักษาเนื้อรักษาตัวดูแลสุขภาพร่างกายของพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับด้วยความเป็นห่วงจากช่องอีสานคึดฮอดคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ